ทดสอบจัดส่งให้ลูกค้านะครับผมโอ้โหเอาอย่างไวนะครับผมตอนนี้ โอเคนะครับทดสอบหน่อยฮะเพราะว่าไม่ทดสอบเดี๋ยวก็เกิดไม่ดีขึ้นมานะครับอ่าเราฉีกนะฮะใหม่ๆนะฮะ โอเคนะครับผม นี่เราเป็นทดสอบระเบิดปืนปืนไอแก๊สกระป๋องนะครับผมเพราะว่าแก๊ส ซี โอ ทู นี่เป็นแก๊ส ซี โอ ทู นะฮะ มันจะเอาออกก็เสียดายเนาะเดี๋ยวผมสลับกันนะฮะผม โอเคนะครับสลับแก๊ส ฉีดแก๊สกันก่อนฮะโอเคนะฮะ ปุ๊บปุ๊บเนี่ยนะครับเติมเติมให้ดูเลยนะครับผม ครับทดสอบกันเลยเนาะ ตึ๊ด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 อ่าว่าโอเคหรือเปล่า ครับผมตรงนี้ก็ยิ่งดีนะครับผม ครับ ไหนเลยนะฮะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด แล้วก็ต้องอีกนะฮะ โอเคนะครับผม อ่าประมาณนี้ครับ โอเคนะครับประมาณนี้โอเค ทดสอบยิงแล้วนะครับผม อ่านะฮะ ไปก่อนเอาซิลิโคนฉีดก่อน <laughs> ลืมไปไม่เป็นไรยาก็ได้ ตัวยา เราต้องการให้ทำให้สุดยอดนะ ครับลูกสูบสีน้ำเงินด้วยนะ ครับมีว่าสามครับผมฉีดซิลิโคนแมกกาซีนก็ฉีดไปนะครับผม ครับอ่าโอ้โหฟุ้งกระจายเลย โอเคนะครับนะ โอเคยิงได้ ทดสอบ ยิง โอ้โหสุดยอดแรงมากนะครับตัวนี้โอเคนะครับสนใจทักมาร้านบีบีกันพะเยาพร้อมบริการนะครับผม